จ๊ะเอ๋ตอนนี้นอนอยู่ที่บ้านระเบียงดาว อยู่บนดอยเชียงดาว นี่นอนกอดหมูหังอุ่นๆไงดู นี่ดูวิวดีกว่า นี่นอนอยู่บนแคร่หน้าบ้าน สบายสบายดู ดูวิวสิ ว้าว อิจฉาใช่ไหมนะ ธรรมชาติสุดๆ ที่นี่เป็น unseen นะคะ เป็นที่พัก unseen หนึ่งในสิบนะ ดูดิ ว้าอากาศดีมากๆ ไม่มีไฟฟ้านะแจ๊ะ
อืม
ไม่สามารถอัพคลิปได้ณเวลานี้ นี่หนุ่มหมูหัง หมูหังมาเที่ยวดอยเชียงดาวครับ หนาวหนาวหังหนาวนอนกอดกัน หนาวกอดกัน หังอยากไปสำรวจละ หังเที่ยวดอยเชียงดาวครับ ดูไงวิวเขาสวยปะล่ะ มีหมอนที่นอนคืนละห้าร้อยบาทเท่านั้น รวมอาหารเช้าและอาหารเย็นด้วย
คนละ คนละ
อืมคนละนะ คนละห้าร้อยบาท เป็นโฮมสเตย์หัวละห้าร้อยบาท มีอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นให้ มีที่นอน มีห้องน้ำ แต่ว่าไม่มีไฟฟ้า อืม ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ว้าสบายที่สุดในสามโลกใช่ไหมหมูอ้วนฮัง นี่ดูฮังมีบ้านมีรถเข็นด้วย สวยสุดๆ